วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักตัวละครที่ชื่อว่า Ryze ครับ โดยตัวของ Ryze เนี่ยครับ มันจะต้องทำการ unlock ก่อนนะครับด้วยการใส่ตัวละครที่มี region ต่างกันถึง สี่ region นะครับ ซึ่งจะ unlock ได้ที่ level แปด เนอะความสามารถพิเศษของตัวมันเนี่ย คือเรายิ่งเปิด region ให้มันได้เยอะเนี่ยครับ ตัว skill ของมันก็จะได้รับการอัปเกรด หรือว่ามีความสามารถที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดชูริมาที่ทำให้ตัวละครของ Ryze เนี่ย skill ไปแล้วทำให้ศัตรูติด stun ได้ถึง drop เงินได้เมื่อตาย หรือว่าจะเป็นการเปิดเดมาเซียที่ทำการ execute ศัตรูได้ในทันทีนะครับ และตัวของ Ryze จะเก่งแค่ไหนนะครับ ก็ไปดูกันในคลิปเลยนะครับ เฮ้ย อยากเติมเกมจังเลยแต่ก็ราคาแพงแพงเฮ้ย บังเอิญจังเลยครับ วันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำพอดีครับกับร้าน Pay to Win Top Up อยู่ข้างหลังผมเลยครับ โดยทางร้านนะครับก็รับเติมเกมยอดนิยมมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Seven Knights Honkai Star Rail Teamfight Tactics Valorant หรือจะเป็น LOL นะครับ โดยทางร้านนะครับจะเป็นระบบรับเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โดยเวลาเติมเนี่ยครับก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี ด้วยนะครับทำให้ปลอดภัยแถมเติมไวด้วยนะครับ และราคาถูกกว่าเราเติมเองแน่นอนนะครับ และก่อนที่จะไปเติมกันนะครับ ก็อย่าลืมครับใส่ Code FREY เพื่อช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
I will not tolerate lawlessness.
มีวอเตอร์คิดว่าเล่นยากไหมออกมาถึงอยากดูมิดวอเตอร์เหรอ ผมคิดว่าไม่ยากนะมิดวอเตอร์มันน่าจะเป็น vertical อ่ะ มันมีสองทางหนึ่งเราไม่ reroll ที เอฟ Grave ก็ vertical ไปเลย นั่นคือที่ผมคิดอะนะ ไม่น่ายากนะ ไม่น่ายาก ถ้าเรา vertical แล้วก็คือไปเล่น เอ็ม เอฟ แปด อะไรอะ Warlord Honor ทุกๆตาที่ทีมของคุณได้รับ เอ ดี และ เอ พี stacking up to four time ก็คือผมจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เอ พี อ่ะ มันก็ดูไม่แย่นะ หรือเปล่าวะ ผมก็จะถูกไหมเนี่ย ก็คือได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เอ พี สเลสองแบบนี้ Aatrox ไหมอ๋อไอ้ที่ผมไม่ work อะดิ แต่ก็น่าสนอยู่นะ Aatrox ก็น่าเล่น แต่ตอนนี้คือผม slam Kraken Fury มาผมยังไม่รู้จะจบอะไร
Steady.
แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดจบยูนาร่าน่าจะเก่ง แต่ว่าเคียน่าเก่งมากเลย ต้นเกมอะเคียน่าผมว่าแม่งโคตรเก่ง แต่อาร์เมนเนี่ย มันคือ preparation ที่เราต้องเอาตัวลงบอร์ดสี่ตาเพื่อเอา stat แล้วก็ recycle recycle ยู ไอ ของ Mythic Set สิบเอ็ดมาใช้ เอ้ย Mythic Set สิบสองมาใช้ป่ะอันเนี้ย First Impression เป็นยังไงบ้างก็สนุกดีนะ แต่ว่า quest ยุ่งยากไปนิดนึง quest มึนๆนิดนึง แต่ถ้าเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็ชินแหละ <laughs>
Choose evil, get shot.
Rise again เห็นวงที่ยืนเห็นภาพบาททำเคสลอนมาเลยใช่ Golden มาหรือยังน่าจะยังนะ Golden ไม่น่ามีให้ลอง พี บี ครับ Golden น่าต้องรอเข้าเซิร์ฟหลักเลย ว้าวเฮียหน้าอย่างเท่เฮียหน้าอย่างเท่จัดเดี๋ยวเรารอตาคนนี้มาพร้อมกันเดี๋ยวว่าแล้วก็ทุบแล้วก็เอา emblem หลักๆมารวมกันแล้วก็ทำ thread โอ้โหแล้วแม่ง silver ล้วนเลยว่ะเหมือนอยากให้ผมทุบพร้อมกันนะเนี่ยเอามาให้แบบนี้
How's the mech, Rumble? Did you fix the random ex-
ต้องสอนเล่นหน่อย แล้วถ้าเล่นแบบไม่อยากทำ quest เลยจะติด top สี่ได้ไหม คือ quest มันไม่ได้มันไม่ได้บังคับว่าเราต้องทำขนาดนั้นนะแต่ผมว่าตัวละครส่วนใหญ่ถ้าเราเล่นมันก็เคลียร์ quest ได้โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว คือ quest มันไม่ได้ยากขนาดที่เราไม่สามารถทำได้ get feel ไหมมันมี quest บางตัวเท่านั้นแหละที่มันยากแต่เสร็จถ้าเราเล่น comp สัก comp หนึ่งมันเคลียร์ quest ได้อยู่แล้วระหว่างทางแบบ สมมติว่าเล่นวอยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเปิดมาเรามีวอยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ unlock แหละไอริฟเฮโรแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้ตัวแบบของ comp มันอย่างไคสะแล้วก็แค่เล่นตัว long shot สักตัวแล้วใส่สามชิ้น ซึ่งคอกมอก็เป็นหนึ่งในตัวที่อยู่ใน thread นั้น อะไรวะเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากกว่าที่เราจะที่เราจะทำปัญหาตอนนี้หลักๆนะ คือเลเวลแปดแล้วผมจะเฟกยังไง เอาตรงๆเลย สมมติว่าผมขึ้นเลเวลแปดไปเนี่ยผมเปิดผมเปิดสี่ได้แล้วเนี่ยผมจะเฟกยังไงเพราะเดี๋ยวผมต้องใช้เวลาในการทุบตาและคิดจากตรงนั้นเลย หน้างานผมต้องทุบสองตาเผลอๆต้องทุบสามตาให้ได้ตอนสี่หนึ่งอีกอันหนึ่งเชื่อว่ามันแก้ไหมไรซ์ที่ unlock ได้ไว มันไม่น่าแก้นะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไวนะ การที่เรา unlock ไรซ์ได้ช่วง stage ได้ตอนเวลแปดมันก็ไม่เร็วนะสี่ขีดสองอ่ะผมว่ามันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้น แล้วถ้าเกิดว่าเรา unlock ช้ากว่าเดิม ผมว่า Ryze มันจะเล่นยากกว่าเดิม มันปลดล็อกยังไง มันคือเปิดสี่ region เปิดสี่ภูมิภาคในเกม ผมอยากจะ fix ให้แบบว่าเรามีป๊อปปี้กับยอร์เดลอยู่ในบอร์ดอะแบบป๊อปปี้กับไอเฉาอะเพราะว่าเราจะเปิดยอร์เดลได้ด้วย แล้วเราก็จะได้เดมาเซียบวกไอโอเนียด้วยหรือว่าเรากำลัง fix fix ภาพในหัวตัวเองมากเกินไปปะเราลองป๊อปปี้ออกมาก่อน
Today's the day I find that hero.
Your name is your oath, Crown Guard, and both are in question.
<laughs>
Hope the hero likes me.
I'm here again เดมาเซียไอโอเนีย <laughs> ผมกลับมาอีกครั้ง
Jinzhao, we must cleanse this land of our enemies once more.
I stand at your side once more, Yunara.
เนี่ยได้แหละ จริงๆแล้วผมเผลอขายเคทลีนนะจริงๆเคทลีนต้องเก็บไว้
I am further from the place I once called home.
Better to move forward than dwell on the past.
งงว่ะ
Jinx, my daughter wouldn't bring you to heel, so.
งงว่ะ งงจริง ดูดิ แต่เดมาเซียไอโอเนียแม่งคู่กันจริงๆเว้ย ผมว่าเดมาเซียไอโอเนียมันเอาออกไม่ได้ มันชิ่งไปชิ่งมา แบบไม่ใช่ดิไอโอเนียชิ่งเดี๋ยววะ ไอโอเนียของไรซ์คือชิ่ง แต่เดมาเซียคือ execute ผมว่าสุดท้ายสองนี้แม่งเก่งเกิน เฮ้ยผมอยากได้อาเซียว่ะ ถ้าได้อาเซียนี่ดีเลย แต่ผมไม่น่าไม่น่าเหลือ ห้าบาทนี่ไม่น่ารอดถึงเรา อืม วอร์เดน เอาอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้แหละ อ่ะ อ่ะ เอางี้ไปก่อน ผมขึ้นเก้าแล้ว ผมไม่สน เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ในการเวลเก้า ระหว่างนี้ได้เวลาใช้สมอง มันมีอะไรบ้าง ไอโอเนีย เดมาเซีย เหมือนเดิมเนอะ ในเวลาใช้สมอง เอ่อ ผมว่าผมจะไม่ล็อก สมมุติว่าผมไม่ล็อกป๊อปปี้อะผมเอาชินเฉาอย่างเดียว ผมต้องการไอโอเนียแล้วก็เดมาเซียคู่กันด้วย
I hope the hero likes me.
เรเวนน็อกซัสเป็นใครวะ สเวนเมล เวนเมล เมลอยู่ไหนวะ นั่นไหมวะ หนึ่งสอง
Justice, by law or by sword.
The dragon nears. All your life has led to this. All your life has led to this moment.
ยอเดอร์ฟรี โอ้ย นี่ผมหยิบอะไรหยิบอะไรมาวะผมงง งงกับตัวเองแล้วตอนนี้เพิ่งคิดผมทำอะไรวะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย
Anyone got a match?
They come for the scroll.
Not Draven. Brave.
เกิดอะไรขึ้นวะ งงไปหมดแล้ว เฟดมั่วไปหมด น็อกซัส แวนควิชเชอร์นี่ของใครวะ แอมเบซ่า ควิกสไตล์ผมเกินผมเล่นคินเด็ดสอง ชูริมาอยากเล่นชูริมาวะ
Shurima's legacy will endure.
ผมอยากเล่นชูริมาว่ะผมคิดถึงชูริมาผมอยากได้ stun แล้วผมก็คิดถึงความเป็นเศรษฐีของพวกเราตาที่แล้ว แต่ว่าเรามาแล้วปะตอนนี้เรามาแล้วเดี๋ยวผม unlock ผมต้องการ unlock เซราดไม่ก็นาซัตก็ได้เลเน็กก็โอเคเอามาเล่นชูริมาสองงั้นเดี๋ยวเราก็ drop ไอ แอมเบซ่าออกถูกป่ะเพราะมันไม่มี threat แล้วก็จะสวยแหละ
Vow sworn.
ทำใส่เทพอะไรก็ไม่รู้อะผมอยากได้คลีอ่ะผมไม่มีอะไรที่มันคลีเลยเหรอวะผมควรจะได้นาชอคู่กับสไตรเกอร์วะจริงๆแล้ว แต่ว่าคินเดตถือ Sniper Focus นี่มีคุ้มชัวร์ เพราะว่ามันกระโดดเข้าไปคุกวงใน ยูนาร่าถือน่าจะเก่งจัดเพราะว่า skill แม่งตีแบบทะลุทะลุระเบิดระเบิดของ เสร็จแล้วปะ <laughs> มัวซัวมัวทรงเสร็จแล้ววะพวกเรา หนึ่งสองนะวะเปิดเดมาเซียเปิดไอโอเนียเปิดชูริมา เปิดยอร์เดล ครบแปลว่าเลไลท์สามารถทำบอร์ด legend ได้อันนี้มัน legend เพราะผมมีตาเยอะดิ ถ้าเราไม่ได้ตาเยอะขนาดนี้มันอาจจะไม่ได้ก็ได้ มันก็จะกลายเป็นว่าตัวไรท์เรามันได้เอฟเฟกต์ของอย่างอื่นน้อยลง มาแล้วแล้วผมรวยแล้ว ผมทั้งรวยทั้ง stun ได้แค่นั้นแหละตอนนี้มาดิผมรวยมากผมรวยมาก drop เงินอีกเอาเงินมาอีก ขอรวยรวยรวยกว่านี้ ขอรวยกว่านี้ ขอรวยกว่านี้เอาเงินมา ผมจะเป็นเศรษฐีวู้ฮู้รวยมากจ้า ในข้อสรุปแล้วเชฟไซรัสกากแต่ตัวเล่นสนุกดี ไซรัสมันต้องสองดาวมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ตัวมัน แล้วบอกผมมาแล้วดิ มาดิบอกผมยังเก่ง โหเลือดมันอะไรวะนะ เลือดไม่อะไรวะนะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วนะเลือดมันเยอะมากเลยอะไอตัวนั้นอะไอไซออนอะมันเก่งมากเลยอะ มัน stack เลือดมาสามพันห้าแก แกอืดไปอะแต่ว่าแกก็เป็นกระสอบทรายผมปั๊มตังนะแต่ว่า damage ข้างหลังมันจะเยอะอยู่นะ มึงให้ไว้ผมปั๊มตังซะดีๆ โอ้ยฆ่าไม่ตายเลยจ้าเหลือไซออนตัวเดียวจ้า มึงให้ไว้ผมปั๊มตังซะดีๆนะ ไซออนตัวนี้ไม่ได้ใส่ไททันถ้าใส่เกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อยอะ แต่ไซออนมันเป็นแทงปะมันมี damage ในตัวปะ อ๋อมันมีดีลแปดร้อยสิบ damage ใส่ตัวข้างๆนี่ ถ้าเกิดว่าใช้ skill เรื่อยๆมันก็แรงอยู่ แล้วบอกข้างหน้าผมแตกไปแล้วอะ ผมแพ้อีกแล้วว่ะผมแพ้วันนี้อีกแล้วอะ แม่งภาพเดิมเลยอะ แม่งภาพเดิมเลยโดนบาไซออนตบไปละ แพ้บอร์ดเดิม มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่ได้เลย หรือชนะไม่ชนะมันขึ้นอยู่กับ พี จี ของของของแบบไอ้ไอ้นั่นของผมวะ ของออนผมวะหรือว่าถ้าออนผม พี จี ดี และชีวิตผมจะดีขึ้นหรือว่าถ้าเป็นบอร์ดแบบนี้ผมจะดีขึ้นเพราะบอร์ดผมสวยมากตอนนี้ skill ผมสวยจัด ไรผม sniper focus แบบสุดระยะ เอา อันนี้อยู่ที่โพแหละ โอ้โห เฮ้ยแล้วถ้าผมแพ้ตาหน้าผมล็อกเซลาดแล้วผมลงเซลาดลูกสิบชูริมาสามกันสับประหลาด วิดเอ็นอีกแล้วแกฮัลโหลไอ้ก็ทูวิดเอ็นนะแต่อาเซีย damage ห้าพันสี่เลยนะงั้นเองคงต้องเอาวิดเอ็นไปเพิ่ม เอ่อไอโอเนียได้อะไรนะไอโอเนียโอเคไอโอเนียเก่ง อันนี้ถือไป ยอเดอร์น้อยได้ stat ไม่มีหมัดคีปิดไม่ลงผมคิดว่านะเชฟเหรอแต่ว่ามันก็โอเคอยู่นะผมว่าก็ไม่แย่ผมว่าตอนนี้อาจจะอยู่ที่อาจจะอยู่ที่ item แล้วก็ position ได้แหละ อย่างเช่นตอนนี้ผมว่า position ผม bad
Sandra likes to close the hat.
หรือมันขึ้นอยู่กับคินเดตผมกันแน่วะหรือจริงๆแล้วคินเดตมันคือตัวพลิกเกมให้เรารอดมาได้จนถึงตอนนี้ มาแล้ว Give yourself to Shurima Ascendant uh, after each combat an Ascendant charm appear in your shop. These are powerful effects that can be bought for gold. แล้วผมก็จะมี charm ไว้เล่นตาหน้าเอาไว้สู้ผมก็จะบอดเก่งกว่าเดิม
You ready?
ผมเคยแล้ว แต่ตอนนี้ผมโคตรของโคตร cap แล้วนะ ผมสิบพร้อมกับ charm ของชูริมา แล้วผมวางสวยด้วยตรงเนี้ย สวยจะจัดป๊าบเข้าไป แต่คินเดตผมอมตะอากาศอีกแล้วพี่ เองเคยอมตะอากาศนี้บ่อยๆไม่ได้นะเว้ยแต่อาเซียผมเก่งว่ะ อาเซียวิดเอ็นผม เย้